มากินหม่ำกับผักสดๆ หลังบ้านป้ากันครับ ผักบ้านเราใกล้จะหมดแล้วตอนนี้ หม่ำกับกระเจี๊ยบสดๆ วันนี้กินกับข้าวเหนียวด้วย มีน้ำพริกแมงดาด้วยครับทุกคน มา เพิ่งกินเป็นครั้งแรก หม่ำไม่เคยกินเลย อร่อย อื้อหือ ฟันเกือบหัก พริกแมงดา หม่ำกับมะระขี้นก อันนี้น่าจะเป็นหม่ำโคขุนนะฮะ ดู สวยมาก บอกเลย ขอสองเม็ดเลยครับ ป้าอยู่ ป้าอยู่ <laughs> หม่ำกับใบโหระพาสดๆ เผ็ดมาก จี๊ดมาก บอกเลย พริกแมงดา หม่ำ หม่ำกับมะเขือกรอบ นี่ ป้ากำลังพรวนดินรดน้ำอยู่เลย <laughs> ขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว อื้อหือ หมุมเลยแล้วกัน <laughs> รู้ไหม รู้ไหมฮะ คำว่าหมุมคืออะไร อื้อหือ อื้อหือ